เฮ้ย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 ทะเลทราย
ขี้ยิงอ่ะเข้าใจไหม
ทะเลทรายแบบที่ใหญ่อยู่
เออใหญ่นะแต่กูโดดไปเจอคนตลอดอ่ะ
ตัวบ้านนี้ตัวบ้านนี้
ไหนวะ
ดีดีดีแล้วก็ดิ
โอ้เขียวๆเนี่ยเหรอ
แดงแดงดิ
มึงรู้ไหมว่า รีสอร์ทมันโหดขนาดไหน
สมัยวะ
ไม่ได้เดินอ่ะยิงตายหาโง่ๆเลยอะ
ไม่กลัวไอ้เหี้ย
เรื่องมึงครับน้องบ่าว
พี่เข้มมากเลยพี่เอาจริงแล้วเนาะ
แม่งกูหลงในพับจีตั้ง3 ปีแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
มีรถไหมวะ
นี่นี่นี่ข้างหน้าเราเลย
เราต้องการเครื่องบินวะน้องบ่าว
กูหลับตาเดิน3 ปีอ่ะไอ้เหี้ยยังเดินถูกอ่ะ
ไม่มีรถเลยเนาะ
เออว่ะ
แม่งพากูมาเป็นหมันอีกแล้ว
เฮ้ยไม่มีปืน
โอ้โหลูกโม่เออวะ
เสร็จละ
ปืนฆ่าผีวะ มาปืนฆ่าผีฆ่าผีวะมา เฮ้ยยิงแล้วมีรอยกูตกใจหมดเลย
เทส โอ้ย อาก้า
เฮ้ยดีนะไอ้ไซก้ากูชอบนะ
ไม่ชอบครับ
แต่ไม่ใช่ในเกมนี้อ่ะเป็นในเกมอื่นอ่ะ
เกมอื่นน่าเล่นดีอยู่พีบีอ่ะมีเปล่าวะจำไม่ได้
เออ มีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยนิยมกันเขานิยมลูกซองควงกับเบนารี่อ่ะ
เออ
ลูกซองอัตโนมัติ
เออลูกสองควงเด็กแม่งชอบสมัยนั้น
ซวงควงซวงควง
ซวงคองซองควงนะ
ซวงคองซองควง
เฮ้ยสัส
สโคปสี่
โคพก
โอเคมึงเอาไปเลยเว้ย น้อยใจวะ แต่กูได้เกาะสามมานะ
เฮ้ยกูมียาฉีดเข็มฉีดยาทำอะไรได้วะ
ไหนอ๋อก็ ปั๊มหลอดเหลืองไง
อ๋อหลอดแล้วมันหลอดทำอะไรได้วะ
แต่ฉีดแล้วมันเต็มแล้วเข็มฉีดยา
เฮ้ย เลื่อนอากา
ก็ปั๊มยาน้ำไงคล้ายยาน้ำอ่ะหลอดเหลืองอ่ะ
อะไรวะเอเคกับอาก้าไอ้สัส
หรือว่าเลกเก้
ทีนี้พี่ก็เป็นผู้ก่อการร้ายแบบเต็มตัวแล้วพี่
โอ้ชิปแท็บไอสัตว์ดิสคอร์ดเด้ง
เออกูโคตรเบื่อเลย เฮ้ย
โชว์บารมีไปเลยเฮ้ยมอไซค์
ไม่ก็
มา จะเอาเกมไวหรือเกมสั้น
เกมมอเตอร์ไซค์
ถ้าตานี้ตายไวก็ ถ้าตานี้ตายไวก็แค่อัดใหม่
เกมมอไซค์เกมมอไซค์
มอไซค์เหรอได้ได้อัดใหม่ก็ได้อ่ะอ่ะ ตามใจมือเนี่ยไอ้เติม
เย้ ไอ้นี่สุปวาท
ไอ้เหี้ย ไอ้ยี่แมวมองหน้ากูด้วย
เฮ้ยหิวข้าวเปล่า
หิวทำไมกูเทไว้ให้1 กิโลอยู่ได้3 วัน
บูดที่
อาหารเม็ดไอ้เหี้ย ไม่ใส่ skin อาถรรพ์หน่อยเหรอ
แหวว มึงแม่งตายไปกับกูอีกไอ้สัตว์
มันเอไออ่ะก็ล้มอ่ะมันกูเบื่อใช่ไหม
เออกูบอกแล้วฟิสิกส์มันกระจอกไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินเครื่องบินเฮ้ย
มอไซค์ มอไซค์
หยุดหยุด หยุด
ผีมอไซค์
หยุดไว้มึงจะหยุดไหม
มันไม่มีระเบิดเหี้ย โยกโยก
ไอสัตว์ยิงล้อก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โยกมอไซค์
มึงป่วยเลยมึงจอดหาพ่อมึงอะ
มันไกลแล้วไกลแล้ว
เจ๋งเลย เฮ้ย เครื่องบินกูเหี้ยใครๆก็อยากเป็นนักบินทั้งนั้นแหละ
ดูเนินข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สุดโหด
เนี่ยเป็นมึงมึงตายแล้วพี่เอ้ย
ให้กูเปลี่ยน skin เดี๋ยว
อย่าแม่ง skin พยศกูไอ้เหี้ย
skin เลดบัวให้ปีกแก่คุณอะ
เออ โอ้ยเนินเยอะจังวะ
กิฟอยู่วิงเออนี่ไงสายกดเฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
ถ้ามันกระโดดลงแบบชีวิตจริงแล้วไม่เจ็บเยอะเหมือนชีวิตจริงแล้วกูเอาแล้วไอ้เมื่อกี้ กระโดดแล้วกลิ้งอะกระโดดแล้วกลิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 นี่ ไอสัตว์มึง
พายุทรายเบียร์พายุทราย
เออว่ะ
อนาคินอนาคิน
เฮ้ยหนีหนีหนี
อยู่หาพ่อมึง
แม่งขับเราจะขับแต่มอไซค์เหรอพี่
มึงจะเอาอย่างนั้นเหรอกระสุนกูมีแค่30นัดเองนะยิงบนมอไซค์ได้อะ
อย่าเพิ่งอย่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดิบดิบหาพ่อมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ พี่มืออาชีพว่ะ
อาชีพแม่มึงอะ
ใครจะทำได้กับกู
อาจจะอ่อน
หาบ้านหาบ้านหาบ้านฟาร์มบ้านนี้ไหม
โอ้โหโอ้โหยกล้อ
อุ้ย
อ่ะฟาร์มก็ฟาร์มอ่ะ
ไอ้บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้โอ้โหบ้านนี้คุ้นว่ะ
เก่งไปไม่นับต้อง5 นาที up 10 นาที up อะกูถึงไม่นับ
โอเค
เฮ้ยกูบักเหี้ย
เออมีคนเปล่าวะ
ไม่มีรอยรูเลยนะ
กูได้กลิ่นมา
กินกูตายแล้วกินมึงตาย
กลิ่นความตายพูดดีพีความตายเลย
ความตาย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยพวกตามน้ำ
ว่าแม่งไหวกูอ่ะ
ไอ้เวนยังด่าเลยจะตามน้ำน้ำพี่รอย
ใครจะไปชอบวะ ไอ้ปืนอะไรนะโคตรยาว SLR ปืนเก่ากูนี่หว่า
ไม่ได้ยิงด้วยซ้ำ <laughs> กระสุนกระสุนเจ็ดอะกระสุนเจ็ด
เจ็ดเดี๋ยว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 เฮ้ยมีคนเก็บกระเป๋าเราเก็บกระเป๋า
กูเนี่ยนะเก็บ
โอเค
scope สี่อะมึงมี scope อยู่ใช่ไหม
จะโฟผมไอ้น้องพี่จะใช้เปล่า
ไม่ใช่
เออไม่มีคนอะเงียบ
อะไรก็ได้อย่ารถล้มอะ
เงียบจังวะ
รถล้มกุลีอะไรเลย
เฮ้ยมันเงียบจังวะพี่
เราไม่ได้ลงตรงกลางไงเราลงขอบขอบ
อย่าพี่อย่ากลัวพี่พูดคำนี้พี่
ปกตินั่นแหละ
กลัว
แต่ว่าคนลงขอบขอบมันจะช่วงรีสอร์ทกัน
ไอ้ยกูเก็บบังเกอร์นะเก็บไอ้บอลนะ
เออ มีแตกนะเฮ้ยสกปรกโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพลังว่ะเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยอนาคิน
ได้ใช้เปล่า
อย่ารถล้มดิรถล้มกูไม่ให้มึงนอนอ่ะกูขี่รถไปบ้างเลยอะ
<laughs>
ตบสักสองไปเยอะขับยอ
เฮ้ย แม่งเอาจริงเหรอ
เออแม่งที่หนึ่งก็เกือบ ใกล้ความจริงแล้วอะแต่เสือกมาเป็นหมันน้ำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยกระสุนหมดอ่ะหมดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยหมดอ่ะหมดเลยอ่ะก็ปืนที่กูเก็บมาไม่ก็ยิงไม่โดนอ่ะ
แม่งเฮ้ยกระสุนแดงไม่มีว่ะ เฮ้ยพ่อมึง ยิงทำเหี้ยอะไร
เออหลอกหลอก
เหี้ยขี้หลอกกูไอ้สัตว์
เขาเรียกว่าเตรียมความตกใจ
ระวังการตอบสนองนะมึง
รีเฟกไปชลา
เฮ้ยจอยางก่อนจอยางก่อน
ตัวยางรถตัวเองเหรอ
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
โอเคหนึ่งคัน
อยู่ไหนน้องนู่นเหรอ
เอออีกหนึ่งคันอยู่ไหนวะกูเจอ
นู่นนู่นตรงนู้นไกลๆนู่น
เอามอไซค์ก่อนปะ
มอไซค์จอดไหนอ่ะเอาเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยนี่ใส่ skin ใส่
ได้ได้ได้
skin แน่นอน
ใส่ไม่ได้ปะ โอ้ยเสียดายโอ้
ล็อกอินไปแล้วไอ้น้อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งลั่น
แล้วจะกดเอฟหาพอ
ไม่รู้กูจะกดดีอ่ะไปโดนเอฟ
แล้วตอนกูขับคนเดียวแล้วกูเผลอไปกดด้วยบ่อยเลยนะเหี้ย
เออมันล้นอ่ะ
ไม่มันต้องมี cooldown ปกติแต่ว่ามัน กดย้ำๆมันกดย้ำๆแล้วมันไปเลยอ่ะ
บ้านข้างหน้าไหมหรือยังไง
เฮ้ยล้อรถเหรอ จอดทิ้งไหม
ต่อนี้ โอเค ไป
ปะ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้คันนี้ มันอยู่ตั้งแต่พับจีเกิดเลยไอ้สัตว์
สนิมขึ้นไอ้เหี้ยลืมโด
เล่นเดา
ลาดตระเวนไอ้น้อง
เฮ้ย แม่งหน่วยเทศกิจด้วยวะจอดรถผิดกฎหมาย
เออ เหี้ยอินเดียก็ทำแบบนี้เหรอพี่
อีเนี่ยก็เอาไม้ฟาดไอ้สัตว์เขาไม่ได้ยิง
เฮ้ย ได้ยินเสียงคอไหมหรือระเบิดวะ
เออไม่ได้ยิน
คิดไว้กินตึ้มตึ้มเดียวอ่ะตึ้มเดียวอะ
ตึบไป
เออ
กูไม่ได้ยินนะ
เอ้าทำไมกูหูดีอะฮะ
ขนมอะไร
ไม่รู้
เสียงไมค์กูเปล่า
อยากกินอ่ะ
เอาไปเดียว โอ้โหแม่น้ำ หนักสะพานเปล่าพี่ที่นิยม
ไม่ค่อยมีคนอยู่สะพานแต่ดิมันอยู่ในเมืองใหญ่กันแล้วอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เสียกูเสียวมือไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย PTSD PTSD อ่ะ
กูกลัวความสูงห้องเบา
กูอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่กูเห็นในเกมแล้วกูเหือมือกูไหลกูจะ ใจกูจะสั่นแล้วตากูจะพร่ำมัว
เฮ้ย เวอร์เปล่า
แม่งจุดอ่อนกูจุดอ่อนอะ
ไอ้เหี้ยนี่จุดอ่อนเยอะจังวะ
ใครจะไม่กลัวว่าความสูงอะเจอในเกมกูยังเสียวเลย
กูกลัวอยู่
ไม่งั้นกูเจอเล่นเกมปลากลัวกระจอกอะ
แต่ในเกมอะกูไม่กลัวแต่ชีวิตจริงอะโคตรโคตรกลัวเลยเหี้ย
ในชีวิตจริงกูไม่ค่อยกลัวอะไรกูรู้ ถ้ามันมี safety อยู่แน่นอนอะ แต่เฟียส
อะไรวะ
รูท
อ่าบ้านนี้ก็ได้
ปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ด ชาร์จชาร์จชาร์จ
FBI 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 FBI
กระสุนเจ็ดกระสุนเจ็ดกระสุนเจ็ดกระสุนห้า
เฮ้ยกระเป๋าเต็มว่ะ
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
กระโขบสี่โอเคใส่ไป ของแต่ง
scope แปดไม่มีอะ
แล้วกูใส่ของแต่งนะ
scope แปดสักห้าลูกจะเป็นไงวะ
เฮ้ย ก็ตายดิ เฮ้ยมึงเหรอ
เออ
โอเค
ก็จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของไข่ของมัน
ไม่กูเบื่อว่ะ เฮ้ยระวังนะพี่44คนแล้ว เฮ้ยมีคนโดนรถชน
เอออยากได้ที่หนึ่งอะเขาว่า อะไรวะ
นั่นไงไอ้ขึ้นหัวบนนะ มามา
ขวาบนอะ
วงบีบแล้ว
อยากไปขนาดนั้นเลย อยากตายไวเออ
ไอ้บ้ามึงโดนวงบีบตายนะพี่ น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ
เสียใจด้วยที่รถมึงไม่ได้ไปต่อแหละ
มีน้ำมันไหม
ไม่มีวะ
ไม่เป็นไรพี่กัดฟันเราน้อง
ถ้ากูเจอเครื่องบินก่อนหน้านี้กูเก็บมาแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ อยากวาง
ไปเข้าวงเข้าวงเลี้ยวขวา
ไอ้เหี้ยอยากวางไข่กับมึงอ่ะ
ทางนู้นทางนู้น
เคเคแป๊บแป๊บแป๊บ
ขยับไม่ทิ้งระเบิด
แป๊บแป๊บแป๊บไอ้เหี้ยเนินเยอะเนินเยอะ
น้ำมันหมด โอ้แล้วมันอยู่ไกลไหมเนี่ยโอ้โหไม่ไกลโอเค
ลูกพ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษลูกพ่อขอโทษ <laughs> ไม่หยุด
เฮ้ยจ้า
เออไม่มีคนไม่มีคน
เจอกูเล่นผู้เล่นเซลดา
โอ้ยเงียบมากเงียบมาก
ดีแหละ
สี่
ทำไมตานี้เงียบจังวะ
เออ
แปลกไหม
เฮ้ยเราอยู่บนเนินเหรอพี่เราได้เปรียบเหรอ
<laughs> แม่งมอท่ามาใส่หัวทำไงวะ
เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยเมฆกูดูว่าโมกไอ้สับ
ตรงนั้นที่เรารู้ เฮ้ยคนคนคน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
พร้อมกันนะพร้อมกันนะรอนิ่งๆก่อนไอ้สัตว์
ไอพี่ไอพี่พี่ตัวปังไอ้สัตว์เกือบลั่น
กูบอก
ไอ้เหี้ยเกือบลั่น
กูบอกพร้อมกันนี้อ่ะ
เออ
อุ้ยหลัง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 
กูเบื่อกันโดนล้อมว่ะ
ไม่มีโมกนะไม่มีโมกโมกหมด
<laughs> มกผมหน่อย
โมกหมดแล้ว โดนยิงจากไหนอ่ะ
ไม่เราอยู่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะจะยิงกู
ไม่รู้อ่ะกูเห็นกระเสียงจากด้านหลัง
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเป็นทีมนะพีมึงอะ
ไม่เย็นอ่ะกูร้อน
ปืน SLD แม่งเล่นหนุกดีว่ะ
ธรรมดาต้องเบาปืนข้อมัน
ไม่คน ไม่ใช่ว่ะหอคอย เหี้ย
ตกใจหมด
โคตรระแวงเลยว่ะ
ตรงนั้นมีบ้านแล้วคนอยู่ไหน
ไม่มียา
มาขี่รถไปแล้วมาขี่รถไปแล้ว
กูไม่มียานะ
กูมีแต่น้ำอ่ะ
แล้วน้ำขาวเปล่า
ตากระต่ายบินหรือเปล่า
ไม่บินนะพี่เคลี้ยงลอยเลยอะ โอ้แล้วรถดันไม่มีเลย เฮ้ยรถ
รถมารถมา
มันเห็นกูไหม เออข้างล่างข้างล่างนี่คันข้างล่างคันดักเลยดักเลย ดักเลยดักเลยเซอร์ไพรส์มัน หนึ่งสอง สาม
จักรยานกูจักรยานกู
เฮ้ยมันหนีเลยว่ะ เฮ้ยอีกหนึ่งคัน เฮ้ยพี่เซ คนซ้ายผมยก คนซ้ายคนซ้าย พี่เสก ขวาขวามีรถ
มาแล้วมาแล้ว
รถที่กูเจาะนี่หว่าพี่
มาแล้ว
พี่เสกอีเหี้ย
เก็บจักรยาน
เจาะ ไม่ รถกูไม่น่าเจาะเลย
มึงหยุดมาตัดพอดิไอ้ยี่กูจะหลุดไอ้สัส
ไหนรถมึงอะ
มึงเป็นคนเจาะเองแท้ๆไอ้เหี้ย
ดูดิพี่ มามามา
มานี่ดิ
อือ เดี๋ยว
มันจะตัดพอทำเหี้ยอะไร
พี่เสกขึ้นไปดิพี่
ได้น้องบ่าว เปิดแจ็คเลยให้พี่ฟังดิ แล้วจักรยานมันจะตกผ่านหน้าทำเหี้ยอะไร
เสกกูตกใจกูกับยิงไง
จักรยานกูเก็บพักแล้วเนี่ย
โดยคิดว่า
อุ้ย 120 120
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โยกหลบปัตตภี
มันปืนเคาะมั้ง อุ้ยมันรัวแล้ววะ
มึงก็ไม่เผื่อว่ามันจะรัวไหนกูเลย
ขวาขวาขวาเอาขวา
ขวาไม่ได้ขวาไม่ได้ขวามีคน
ซ้ายเปล่า
ซ้ายซ้ายก็มี หลังก็มา
เฮ้ยมันนั่นเฮ้ยโอ้โหมันราคา
อุ้ยอุ้ยยังมาหูแม่นจัง เฮ้ยสัตว์บนตึกมี ไอ้สัตว์ เฟียสกูขอโทษเฟียสเรามาได้แค่นี้แหละ ขอโทษด้วย
เงียบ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 
ที่เราไม่ได้ไปต่อ เฟียสมันอยู่ตรงข้างๆตึกมึงนะระวังนะเจกนะ
เงียบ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  เดี๋ยวมันแฮกไมค์กูได้ยิน ใครเล่นระเบิด
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้โยน
พี่ พี่
เฟียสเฟียสหลังหลัง ไอ้เฮียโดนหัวกูอีก ไอ้มึงจะมาบังปืนกูทำไมโอ้ยกูจะเป็นลม
พี่ตึบไว้ไว้ ไว้พี่ไว้
โอ้ยไม่แล้วไม่สบายโอ้ยโยกหลบไปทุกทีมา
เฮ้ยมึง
โอ้ยไม่
ก็ถอให้มึงด้วยวะ
ล้อมสวด
เฮ้ยกูคนเดียวแล้วอะ
มึงอะมึงพากูตายโอ้ยกูจะเป็นลมโอ้ย
ไปทำอีก
โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยนี่ไงถามหาคนนี่ไงสัตว์ หิวเลยหิวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นมึงขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน ดักยิงดักยิงสองตัวเลย
มึงว่ามันได้กินกูไหม
โอเคมันได้ยินแบบนี้
พอแล้วเดี๋ยวนอนนอนเนี่ย